นี่
แต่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 
ครับ
วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังว่า ล่าสุดนี้ฮะ
ครับ
รายการของเราฮะ ZAAB TODAY นะครับ จะมีช่วงนี้มานะฮะ
ช่วงไหนครับพี่
เช็คอินฟินเวอร์
ว้าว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 
นี่รายการเรานะครับร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
จะพาคุณผู้ชมครับไปเช็คให้อิน เช็คให้ฟินกับช่วงเช็คอินฟินเวอร์นะฮะที่กินที่เที่ยวที่ไหนนะฮะที่น่าไปเช็คอิน
ครับ
เราจะพาไปชม
ว้าว
ทั่วทั้งประเทศเราพาไปหมดนะฮะ
ครับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พาไปที่แรกเลย
ที่ไหนฮะ
พาไปเอาใกล้ๆก่อน
ครับ
นครปฐม
อ่า
ไปสวนสามพราน
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็จากนั้นนะฮะก็จะพาไปดูฮะแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพนะฮะรับรองว่าบรรยากาศดีๆ ทั้งนั้นเลยแล้วจะค่อยๆขยายนะ
นี่
จากปริมณฑลก็เริ่มแบบไปจังหวัดต่างๆ
ครับ
ตามภาคต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้น
อ่า เราจะได้ตามไปเที่ยวกัน
เออ เวลาแบบว่ามี plan จะไปเที่ยวหยุดยาวจะได้แบบไปถูกไงดูจากรายการเราปุ๊บ
ครับผม
เฮ้ย ที่นี่ก็น่าไป
อ่า
ที่นั่นก็น่าไป
ครับ
ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนได้อืม
นี่นะฮะ และที่สำคัญอยากให้รอชมนะครับผม เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมสนุกกันในช่วงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าร่วมสนุกกันทางไลฟ์สดของรายการเรา เรามีของรางวัลแจกด้วยอย่างพรุ่งนี้เราไปสวนสามพรานใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราก็มีของรางวัลจากสวนสามพรานมาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร และกติกาจะเป็นยังไงห้ามพลาดกับช่วงเช็คอินฟินเวอร์นะครับผมช่วงที่สามของรายการ ZAAB TODAY ครับ
อ่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ